สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
ครับแล้ว Golf Mitsu SuperPro นะครับ
เราจะพามาชมพบกับตัวสุดคุ้มกันเลยนะคะ กับตัว Attrage Smart CVT ค่ะ
อ่าก็คือตัวท็อปสุดของ Attrage เรานี่เองนะครับกับสีเทาไทเทเนียมนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ
ใช่แล้วเรามาดูกันว่าสุดคุ้มเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้เริ่มแรกเลยก็คือลูกค้าเนี่ยมีสิทธิ์ข้าราชการนะคะเป็นพนักงานข้าราชการด้วยนะคะ
โอ้โห อ่าเป็นข้าราชการก็ได้สิทธิพิเศษเพิ่มไปนะครับโดยคันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ อันนี้ลูกค้าต้องการดาวเยอะหน่อยเนาะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทค่ะ
แสนสี่หมื่นบาทนะครับทำให้ตัวนี้ค่างวดต้องสบายๆแน่นอนนะครับ
โอ้ ผ่อนสบายเพียงงวดละ ห้าพันห้าร้อยหกสิบบาทเท่านั้น
ห้าพันห้าร้อยหกสิบ บาทเป็นเวลาทั้งหมด
เจ็ด ปีค่ะ แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษสุดๆนะคะ
อ่า
ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โหดอกเบี้ยถูกสุดๆ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ด้วยนะครับนี่ถูกสุดเลยนะครับเนี่ยนะครับและแน่นอนก็ได้ลูกค้าก็ยังได้ของบางอย่างที่เลือกแต่งเองได้ด้วยนะครับ
ใช่เลย ถูกต้องค่ะ เพราะว่าลูกค้าเน้นเอาไปเป็นแบบส่วนลดแล้วก็ลดดอกเบี้ยอะไรแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกของแต่งเฉพาะที่ลูกค้าจำเป็นต้องใช้นะคะ
อ่า
เริ่มด้วยตัวนี้ฟิล์มตัวนี้ก็จะเป็นลามิน่าสีเทาควันบุหรี่ที่ลูกค้าเลือกอ่าเลือกเกรดเลือกเปอร์เซ็นต์มาเองเลยนะคะ
โห ก็ระบุสเปคมาเลยนะครับ
ใช่
เราก็จัดกันไปตามที่ลูกค้าต้องการเลยเนาะแล้วอื่นอื่นๆที่มีติดเพิ่มก็จะมีตัว
ถูกต้องค่ะ ชัดเจน อ่าเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดนะคะ ก็ติดไว้ที่แถวๆแบบบริเวณมุมกันชนนะคะ
อ่า
เพื่อความปลอดภัย
อ่า อ่าก็จะมีเสียงเตือนเนาะเวลาเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับก็จะมีเสียงปิ๊บๆช่วยเตือนให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ประกอบกับตัวกล้องหลังแท้ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วเนี่ย ก็จะได้ทั้งภาพทั้งเสียงครบถ้วนปลอดภัยแน่นอนค่ะ
โอ้โห นี่นะทั้งแบบทั้งสายตาทั้งหูได้ยินไปทั้งคู่กันไปเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนแล้วยังเสริมความปลอดภัยเข้าไปอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะคันนี้นะครับ
ใช่ อ่าด้วยตัว Loctec นะคะ ตัวนี้ก็อ่าเป็นแบบตัดสตาร์ท แล้วก็เอาไว้ใช้กับรถที่เป็น push start ด้วยค่ะ
อ่านะครับก็ได้แบบเขาเรียกนะล็อกเทคป้องกันแบบกันขโมยไว้ง่ายนะครับเนาะ
ใช่ป้องกันการโจรกรรมนั่นเองนะคะ
โดยการที่ใช้งานก็แค่บีบเข้าไปเท่านั้นเองนะครับแล้วเวลาคลายล็อกก็คือต้องปลดกุญแจสองอันก่อนเนาะไม่งั้นก็จะแข็งเหยียบไม่ได้สตาร์ทไม่ได้นะครับ
ไขกุญแจ อ่า เมื่อเหยียบเบรกไม่ได้รถ push start ก็จะสตาร์ทไม่ติดนะคะ
อ่าอื่นๆก็จะเป็น option นะครับของตัว Smart ที่มากับรถแบบ full option อยู่แล้วนะครับ
ใช่ แต่ว่ามีพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือบุแผงข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบหนัง
อ๋อ
เพราะว่าปกติเนี่ยรถรถตัวท็อปภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังก็จริง แต่ว่าแผงข้างประตูเนี่ยจะยังเป็นผ้าอยู่
โอ
ตัวนี้ลูกค้าก็ให้เราทำการบุหนังสีดำนะคะ
้
ตะเข็บเป็นเทาเงินที่สีเดียวกันกับตัวเบาะแท้เลยนะคะ ก็ทำให้เรียบร้อยเลยค่ะ
อ๋อ อ่าก็คือเอาให้มันแบบกลืนกันไปทั้งชุดนั่นเองนะครับน่
ใช
ี่ก็คือแบบ
ที่เหลือก็จะฟรีค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนทุกอย่างเนาะ ที่เหลือก็จะมาเป็นออปชั่นรถเลยนะคะ
อ่ามาไล่กันดูดีกว่าครับออปชั่นของตัวท็อปเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ เริ่มด้วยตัวกระจังหน้า signature ของตัวท็อปนะคะ ก็จะเป็น สีดำแล้วก็มีคลิปเป็นสีแดงค่ะ
อ่าสีเงาเงากันเลยนะครับ ดำเงาแดงเงานี่ตัดกันไปสวยๆเลยนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วสำหรับไฟหน้าของตัวท็อปก็คือเป็นโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี มาให้เลยนะครับนี่
ใช่ พร้อม Daylight สวยงามนะคะ แล้วก็
อ่า
มาพร้อมกับระบบไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ เมื่อเข้าที่มืดนะคะ
โอ้
ไฟก็จะติดให้เองอัตโนมัติได้เลยค่ะ
สะดวกสุดๆเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งเปิดปิดนะครับ เซต auto ค้างไว้เลยใช้ไปทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับนี่
ใช่ถูกต้อง
ฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับ ก็จะมีพวกไฟตัดหมอกนะครับ fog lamp ติดมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับ
ใช่แล้วก็คือสะดวกพร้อมใช้งานนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสิบห้ามาจากโรงงานนะคะ สี two-tone นะคะ เป็นดำตัดเงินแบบนี้
โอ้โห
พร้อมกับยางคุณภาพมาให้เลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องสเปคนี้นะครับ ถ้ามาจากโรงงานนี่คุณภาพนี่จัดเต็มอยู่แล้ว ความแข็งแรงความคงทนนะครับ นี่คือถือว่าสูงมากเลยนะครับ
ใช่ เป็นสเปคที่สวยงามนะคะ
อ่า
ด้านข้างนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกให้พร้อมเลยค่ะ
โอ้โหนะครับ ดูพรีเมียมดู high grade กันไปเลยนะครับเนาะ
ใช่แล้ว
คันนี้ลูกค้าก็ไม่เอากันศาสตร์เนาะก็จะดูเรียบๆหน่อยเนาะอืม
เรียบๆใช่ค่ะ เอาเน้นที่เขาชอบจริงๆเนาะ
อ่าอื่นๆก็จะไม่มีอะไรเนาะก็จะเป็นแบบมาตรฐานที่มากับตัวรถแล้วนะครับ
แล้ว ใช่ทั้งกุญแจ keyless นะคะ push start นะคะ แล้วก็มีพวก cruise control นะคะ ล็อกความเร็วอัตโนมัติเนาะ
อ่าใช่รวมถึงจอเครื่องเสียงของตัวนี้แน่นอนนะครับ
ตัว จอ
ก็ต้องรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะครับ
ใช่แล้ว พร้อมมีปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยให้ครบครันนะคะ
อือหือ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีฟังก์ชันที่เป็นระบบอัจฉริยะเตือนการชนด้านหน้าตรงนะคะ ชะลอความเร็วเนาะ ป้องกันการชนกำแพงนะ เอฟ ซี เอ็ม ยู เอฟ เอส ครบถ้วน
อ่ามีเซ็นเซอร์อยู่แถวแผงกระจกนี่เองนะครับ นี่จับการทำงานด้านหน้าแล้วก็แบบทำงานอัตโนมัติให้เราเองเลยนะครับ
ใช่
นี่สุดยอดจริงกับฟังก์ชันนี้
ค่ะ ครบครันเนาะ อย่างที่บอกภายในก็เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว ระบุแผงข้างครบถ้วน
อ่าระบบ
พวงมาลัยหุ้มหนัง แหม ก็ดูแบบพรีเมียมสุดๆ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะคะ แล้วก็ด้านท้ายก็จุ สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรเลย
โอ้โห ก็ยัดของเข้าไปเถอะครับนะได้เต็มมาครับฮะเนาะ
ใช่ แล้วก็โปรโมชั่นสุดคุ้มของเขาเนี่ยมาพร้อมกับฟรี
แล้ว
service package ห้า ปีหนึ่ง หนึ่งแสนกิโลนะ ฟรีทั้งคูปองค่าแรงนะคะ
โอ้โห
เคมีภัณฑ์ค่าอะไรต่างๆในการเข้าเช็คระยะเข้าได้ทุกศูนย์มิตซูทั่วประเทศ
โอ้โห
พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ฟรี ห้า ปีเต็ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
บอกเลยว่าอันนี้คือสุดอะครับ บอกเลยว่าแบบ
ใช่
สไตล์แบบเหมือนแบบรถ
เหมือนเราแบบมี assistant ส่วนตัวเนาะสำหรับเรื่องรถ
ใช่ แล้วระยะยาวนี่คือแบบไม่ต้องคิดมากแล้วเข้าศูนย์ไปเลยอะครับ ประหยัดสุดๆเลยนะครับตัวนี้
ใช่ถึงอย่างที่บอกว่าคันนี้ครบครันครบถ้วน
อ่า
คุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดน้ำมันด้วยสูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเติมน้ำมันได้ถึงแบบเอา
โอ้โห
เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้เลยนะคะ
อ่า นะครับแล้วนอนเดี๋ยวคันนี้ลูกค้า
มารับพรุ่งอ่าตอนเช้าเลยนะคะ
โอ้โห
ก็เราก็มีเตรียมน้องหมีนะคะ เตรียมรอเซอร์ไพรส์ให้อยู่แล้วค่ะ
อ่านะครับงั้นเดี๋ยวนะครับเราเอารถคันนี้ครับไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ